ปลายเดือนพฤษภาเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาของหน้าฝน อีกหนึ่งฤดูเหลืออดเหลือทนของคนทำงาน เพราะไม่ว่าจะออกไปไหนก็ต้องหมั่นคอยเช็คสภาพอากาศให้ดี รวมถึงยานพาหนะที่ใช้เดินทางก็ต้องมั่นใจว่าคุ้มฟ้าคุ้มฝนได้ชัวร์แต่ถ้าจะให้คอยนั่งแท็กซี่หรือรถโดยสาร ค่าใช้จ่ายก็คงบานตะไททำให้ชาวออฟฟิศหลายคนเริ่มมองหาการมีรถยนต์ส่วนตัวสักคันออฟฟิศคิดไปเรื่อย EP นี้เลยจะขอชวนชาวออฟฟิศขี้สงสัยทุกคนมาไขประเด็นนี้ให้กระจ่างระหว่างรถยนต์น้ำมันและรถยนต์ไฟฟ้า ควรศึกษาหรือซื้อแบบไหนให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ เนื้อหาทั้งหมดจะเป็นอย่างไร มีเรื่องไหนน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจถึงรายละเอียดคร่าวๆของรถทั้งสองประเภทนี้ดูก่อนนะคะ รถยนต์น้ำมันหรือรถยนต์สันดาปคือรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานเชื้อเพลิง เช่น น้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติเคลื่อนที่ได้โดยผ่านกลไกต่างๆของเครื่องยนต์โดยมีเชื้อเพลิงดังกล่าวเป็นส่วนสำคัญ ต่อมารถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV คือรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า โดยพลังงานที่หมายถึงจะถูกเก็บไว้ในแบตเตอรี่หรืออุปกรณ์เก็บพลังงานอื่นๆที่แต่ละแบรนด์ใส่มาให้ โดยอุปกรณ์เหล่านี้จะทำหน้าที่ส่งพลังงานไฟฟ้าไปยังเครื่องยนต์เพื่อให้รถเกิดการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของข้อดีข้อเสียที่รถยนต์ทั้งสองประเภทมี โดยรถยนต์น้ำมันจะมีข้อดีคือในอดีตจนถึงปัจจุบันมีสถานีเติมน้ำมันและแก๊สธรรมชาติที่ครอบคลุมกว่า การเปลี่ยนอะไหล่ส่วนต่างๆทำได้ง่าย มีให้สั่งทั้งจากทางศูนย์รถยนต์และอู่ซ่อมรถทั่วประเทศ แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อเสียหรือข้อควรระวังอยู่นะคะ เพราะรถประเภทนี้มีเครื่องยนต์และขนาดที่แตกต่างกัน ทำให้อัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงก็แตกต่างกันตามไปด้วย รวมถึงราคาน้ำมันที่ขึ้นลงทุกๆวัน นั่นหมายความว่าผู้ใช้รถยนต์น้ำมันจะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นในเรื่องของการเดินทาง ต่อมาคือเรื่องของมลภาวะทางอากาศที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงภายในเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันค่ะ และข้อสุดท้ายที่อาจเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล คือการขับขี่ที่ให้ความรู้สึกไม่ smooth นุ่มนวลเพราะรถประเภทนี้มีเครื่องยนต์ที่ดังกว่า ยิ่งถ้าผู้ใช้งานเลือกยางที่ดูดซับแรงกระแทกได้ไม่ดี ก็อาจทำให้สุนทรียภาพในการขับขี่ลดลงตามไปด้วยค่ะ มาต่อกันที่ฝั่งของรถยนต์ไฟฟ้ากันบ้างนะคะ โดยข้อดีของรถประเภทนี้คือ ประหยัดค่าน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะรถยนต์ไฟฟ้าใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเป็นหลัก เมื่อคำนวณจากค่าไฟฟ้าด้วยระยะทางการวิ่งที่เท่ากัน รถยนต์ไฟฟ้าจะประหยัดค่าเชื้อเพลิงมากกว่ารถยนต์น้ำมัน ต่อมารถประเภทนี้จึงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะการเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้ในแบตเตอรี่จะไม่ทำให้เกิดการเผาไหม้ ทำให้ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกได้ดี สุดท้ายคือรถประเภทนี้มีเสียงเครื่องยนต์ที่เบากว่า เนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้านั้นใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อน จึงไม่มีเสียงดังจากการเผาไหม้ภายในเครื่องยนต์ทำให้ขณะขับขี่ผู้ใช้งานจะรู้สึกได้ถึงความ smooth นุ่มนวลค่ะ แต่รถประเภทนี้ก็ยังมีข้อเสียหรือข้อควรระวังอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างแรกคือ ระยะทางในการขับขี่ที่ขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่ ซึ่งต่อให้แบตเตอรี่มีความจุที่มากขึ้น วิ่งได้ไกลกว่าเดิม แต่ก็จะเสียเวลาในการชาร์จมากขึ้นเช่นกัน ต่อมาคือเรื่องของ station ชาร์จที่อาจยังไม่ครอบคลุม ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าในรุ่นปกติที่มีความจุแบตเตอรี่ไม่ได้สูงมาก ไม่เหมาะกับการเดินทางในระยะไกล หรือหากผู้ใช้งานท่านไหนต้องการชาร์จเองที่บ้าน ก็อาจจะต้องติดตั้งหัวชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ซึ่งอาจเป็นค่าใช้จ่ายที่บางคนไม่ต้องการเสียเพิ่ม ต่อมาคือค่าซ่อมบำรุงที่มีราคาสูง เพราะรถประเภทนี้มักต้องใช้อะไหล่จากศูนย์เป็นหลัก หรือหากมีตัวแทนนำเข้าก็มักมีราคาสูง หากจำเป็นต้องเปลี่ยนอะไหล่ผู้ใช้งานก็อาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่หลีกเลี่ยงได้ยาก สุดท้ายคือเรื่องของราคาซื้อขายที่ยังสูงอยู่ พอเมื่อเปรียบเทียบกับอัตราการผลิตของรถยนต์น้ำมัน รถยนต์ไฟฟ้ายังมีอัตราการผลิตและจัดจำหน่ายในประเทศที่ยังน้อยอยู่ รวมถึงรุ่นย่อยที่มีน้อยกว่า เมื่อเปรียบเทียบกันทำให้ราคาในรุ่นเริ่มต้นของรถยนต์ไฟฟ้ามีราคาสูงค่ะ ฟังรายละเอียดและข้อดีข้อเสียกันไปแล้ว ต่อมาเรามาดูกันค่ะว่ารถยนต์ทั้งสองประเภทนี้หากต้องเลือกซื้อชาวออฟฟิศทุกคนควรเลือกจากอะไร ข้อแรกเป็นปัจจัยหลักของการครอบครองทรัพย์สินประเภทนี้ในระยะยาว นั่นคือการตั้งงบประมาณ หรือการตั้งราคารถยนต์ที่คุณรับไหว เพราะในกรณีที่ไม่ได้ซื้อเงินสด การจัดไฟแนนซ์จะทำให้เกิดดอกเบี้ย หากราคารถยนต์ที่คุณเลือกมีราคาที่สูงกว่างบที่ตั้งไว้ ก็อาจทำให้คุณมีภาระที่ต้องผ่อนจ่ายนานขึ้นตามไปด้วยค่ะ ข้อ 2 คือการเลือกรถให้เหมาะกับประเภทของการใช้งาน เช่น เดินทางบ่อยแต่ไม่ไกล หรือเดินทางไกลแต่ไม่บ่อย เพื่อที่จะดูสมรรถนะของรถที่ใช้ รวมถึงพิจารณารูปแบบการใช้งาน และจำนวนผู้โดยสาร เช่น หากคุณเป็นหนุ่มโสดพนักงานออฟฟิศ อาศัยอยู่ในตัวเมือง รถยนต์ที่เลือกก็อาจเป็นรถเก๋งขนาดเล็ก หรือ อีโคคาร์ ต่อมาข้อ 3 คือการพิจารณาค่าใช้จ่ายของคุณในแต่ละเดือน เช่น หากคุณเลือกรถยนต์น้ำมันในงบประมาณที่ตั้งไว้ ซึ่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณแล้ว แต่เมื่อพิจารณาค่าใช้จ่าย คุณไม่สามารถแบกรับค่าน้ำมันในแต่ละเดือนได้ไหว การเลือกรถยนต์น้ำมันก็อาจไม่ตอบโจทย์ค่ะ ในขณะเดียวกัน หากคุณเลือกรถยนต์ไฟฟ้า เพราะอยากประหยัดค่าน้ำมัน แต่ location ที่คุณอาศัยอยู่ หา station ชาร์จได้ยาก ทำให้คุณต้องติดตั้งหัวชาร์จเองที่บ้าน นั่นก็อาจเป็นค่าใช้จ่ายที่เกินตัวได้เช่นกันค่ะ ข้อ 4 เมื่อพิจารณาจากทั้งหมดจนสามารถเลือกรถยนต์ประเภทที่เหมาะกับคุณได้แล้ว สุดท้ายคือการทดลองขับ เพื่อให้มั่นใจว่านอกจากรถยนต์คันนี้จะมีคุณสมบัติที่ตรงใจคุณแล้ว ความรู้สึกในการขับขี่ รวมถึงฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานจะตอบโจทย์คุณด้วยไหม เพราะรถยนต์เป็นอีกหนึ่งทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูง หากจำเป็นต้องซื้อก็อยากให้คุณผู้ชมพิจารณาค่าใช้จ่ายอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นได้หลังการซื้อด้วยนะคะ เพราะทรัพย์สินประเภทนี้มีอายุการใช้งานที่สั้นยาวแตกต่างกัน และส่วนใหญ่มักมีมูลค่าที่ลดลงตามกาลเวลา หากเลือกประเภทที่ไม่เหมาะกับการใช้งาน ก็อาจทำให้คุณผู้ชมเกิดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้ Sunday ขอชวนชาวออฟฟิศขี้สงสัยทุกคนมาเพิ่มความอุ่นใจ ผ่านทุกฤดูกาลไปด้วยกัน ที่แม้หากต้องเจ็บป่วยแบบไม่ได้ตั้งตัว ก็มีคนดูแลชัวร์ๆแน่นอน เพราะเพียงแค่ search ประกันซันเดย์แล้วกรอกโค้ด SundayThailandYouTube รับส่วนลดทันที 10% สำหรับประกันสุขภาพทุกแผน คลิกซื้อได้เลยบนเว็บไซต์ easysunday.com ค่ะ หากใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ